ทั้งมวลเริ่มจากมโนกรรมหรือความคิดอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือกูรู้แล้วใครทำใครได้กรรมใครกรรมันดังนั้นจงอย่าไปจำความเลวของใครมาใส่จิตใส่ใจของเราเลยเราทำความดีก็เพื่อความดีมิใช่ ใครชมใครจะชมหรือใครจะติบเราก็ยังไม่ควรรับหรือปฏิเสธเราควรที่จะนำมาคิดสอบสวนตัวของเราเองความสงสัยไม่มีทางจะสูญสิ้นไปด้วยการคิดการคาดคะเนการด้นเดารู้เท่าทันความคิดจงพิจารณาเอาเถิดจะบังเกิดดวงตาเห็นธรรม